วัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มื้อนี้สวัสดีพี่น้องนะครับ ถึงที่อยู่ต่างประเทศนำเด้อที่อยู่ไกลบ้านไกลซองคิดฮอดเรือนฮอดซาน มื้อนี้สิพาลูกน้อยเฮ็ดขนมหมกกินเล่นครับอืมเนี่ย ได้ใบตองมาจากบ้านแล้วนี่ใบตองมาจากสวนนะครับ มื้อนี้สิเฮ็ดขนมหมกใส่ใบเตยนะครับเนาะอันนี้ก็มีบักพร้าว บักพร้าวผงบ้านเฮาเอิ้นบักพร้าวผงเนาะขูดเป็นเส้นๆนะครับแล้วก็มี น้ำตาลนะครับน้ำตาลสิเอาน้ำตาลทรายก็ได้หรือสิเป็นน้ำตาลบักพร้าวก็ได้หรือสิอันนั้นก็ได้นะครับที่เป็นน้ำตาลน่ะน้ำตาลที่เป็นเหนียวๆอ่ะเออ อันนี้คือแป้งข้าวเหนียวเนี่ยน้ำใบเตยครับเนี่ยเอาจากธรรมชาติเลยนะครับ ตัวนี้ก็มาคั้นนะครับคั้น คั้นแป้งให้มันได้ครับใส่ เอาน้ำน้ำใบเตยนะครับ เตรียมไว้ก่อนแล้วก็เอาน้ำตาลเฮานี่แหละคั้นใส่นะครับคั้นกับกะทินะครับกะทิกับกะทิกล่องก็ได้นะครับ ให้มันตีให้มันเข้ากันแล้วก็เอาแป้งลงก็นวดนวดนวดให้มันได้นะครับมันก็ทีเนี้ยให้มันประมาณเหนียวๆนะครับเด้ออย่าให้ อย่าให้มันเละหลายเพราะว่าหยัง <laughs> มันไปถือกับใส่มันเนี่ยมันสิเปื่อยมันสิปั้นบ่ได้นะครับเรากะว่าจั่งนี้นะครับส่ำไข่ไก่ก็ได้ใหญ่กว่าลูกปิงปองนิดนึงนะครับ
นี่ครับ
เอาต่อไปก็สิมาเริ่มดำเนินการเลยนะครับเดี๋ยวแม่บ้านสิมาปั้นซอย <laughs> สิมาปั้นซอยเดี๋ยวผมจะได้ห่อนะครับจะได้หนึ่งนะครับ อ่ะ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
เอา เอาปั้นปั้นปั้นเดี๋ยวพ่อสิเป็นคนห่อ ห่อนี่ กินในครัวเรือนครับสอนลูกสอนเต้านำลูกสาวน้อยเพิ่นอยาก พาเพิ่นเฮ็ดนะครับเนี่ย
แม่แบ่งให้
ลืมครับนี่น้ำมันนำเด้อครับนี่น้ำมันทาตองเนี่ยเพราะว่ามันสิเหนียวนะครับ ขนมหมกบ้านเฮาครับ ต้องใส่ใส่สีหลายๆเนี่ยถ้าใส่ใส่หน่อยมันจะเป็นขนมเข่ง
ขนมเข่งมัน
<laughs> เออขนมหมกบ้านเฮาต้องกินใส่มันครับ
บ่มีไส้ค่ะ
กินใส่
จั่งซี้
เอารอลูกรอหนูบ่ต้องอันนี้หรอกหนูปั้นปั้นเป็นกลมๆให้แม่ เป็นลง ห่อ ห่อขนมหมก
เอ๊ะ
อันไปซื้อกินก็ได้อยู่ดอก แต่มันก็บ่คือเจ้าของเฮ็ดกินเองครับ
ซื้อกินมันก็แพง
เอง มันก็บ่แพงปานใดครับลงทุนก็พอๆกันนั่นล่ะแต่ว่า
ก้อนละห้าบาท
แม่
เป็นการสอนลูกนำ <laughs> เออ
แม่
พาลูกเฮ็ดนำให้เขา
ครับ
อาจ้ะ
เกิด
เอาว่างลงลูกเอาว่างอ่ะ
นี่ล่ะภูมิปัญญา
สิเอาให้แม่ซื่อ
ก็คือหมากไม้นั่นล่ะเฮ็ดเขาเป็นตัวอย่างเขาให้เขาพาเฮ็ดรู้จักเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินครับ เรามีวัตถุดิบในบ้านในเนี่ยในหัวในสวนเรามีใบตองอยู่แล้วนะครับ
แม่หนูวางไว้นี่เด้อ แม่
เราก็พากันเฮ็ดนี่แหละ
แม่หนูวางไว้นี่
แนวเฮ็ดได้เฮ็ดง่ายๆครับเป็นขนมบ้านๆเราพ่อแม่พาเฮ็ด มีบุญมีทานยามใดเพิ่นก็สิห่อนี่ล่ะห่อเราก็ สมัยเป็นเด็กน้อยผมก็ไปนั่งเบิ่งเพิ่นเฮ็ดนะครับก็เฮ็ดคือน้อยๆนี่ล่ะมาปั้นอันดับแรกก็คือปั้น ปั้นแป้งให้เพิ่น <laughs> ซอยแม่ ถึง สมัยตะกี้นี่แหละครับเด็กน้อย ไปเรียนหนังสือกับคุณครูก็ให้ดินน้ำมันก็เข้าทางพอดี <laughs> เข้าทางของเล่นเพิ่นนะครับเลยม่วนไปเลยบัดนี้รู้สึกเพลิดเพลินครับ เป็นการฝึกลูกฝึกเต้าไปนำนะครับวิธีเฮ็ด ก็คอยนี่แหละ สร้างสมไปให้เขาสร้างประสบการณ์เข้าไปนะครับพี่น้อง เดี๋ยว จักหน่อยจะเอาไปนึ่งครับ เอาไปนึ่งไว้แล้วก็มีครับยานบ่ทันพี่น้องสิว่าได้เห็นว่ามันสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวมาเปิดให้เบิ่งนะครับนึ่งไปแล้วล่ะประมาณจักสิบกว่านาทีเกือบยี่สิบแล้วนะครับ เดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งครัวนะครับ ตอนนี้ อันนี้ก็ห่อ
อืม
เป็นงานอดิเรกในบ้านครับว่างๆนะครับ เฮ็ดกินไปนะครับฝีมือเจ้าของ
ไม่เอา
แจกลูกๆหลานๆแถวนี้นำนะครับ เบิ่งว่า ฝีมือสิเป็นจั่งใด แต่นี่ก็บ่ทันได้สุกหรอกครับแต่ก็หอมแล้วหอมใบเตยห่วยๆแล้วเดี๋ยวนี้ มาจากธรรมชาติครับบ่ได้ใส่สีสังเคราะห์ไว้หยังครับ เออ ใบเตยก็หั่นดีๆครับหั่นหั่นแล้วก็ไปปั่นถ้ามีเครื่องปั่นก็ปั่นถ้าบ่มีเครื่องปั่นก็เอาครกเด้อครับเด้อ ครกตำเอาตำเอาแล้วคั้นเอาแต่น้ำมันคือยะนางนี่ล่ะเฮ็ดแบบเดียวกันกรองเอาน้ำให้มันสะอาดได้แต่น้ำมันมา
โอ้ใส่ขาแม่โอ้ย
ห่อขนมบกนะครับ
ใส่ขาด้วย
ฝึกมาคือกันล่ะ แต่พ่อแต่แม่พุ่นล่ะพาเฮ็ดก็ได้ โอเค เดี๋ยว หลังจากนี้เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งนะครับเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิไปเบิ่งหลังบ้านไปนึ่งไว้แล้ว ไปนึ่งไว้แล้วเอาพอก่อนพอก่อนพอก่อน พอก่อนไปเบิ่งตัวมันนึ่งก่อนเดี๋ยวสิเอาซุ่มที่ห่อแล้วนี่ไปใส่น้ำ มันจะได้สุกเดี๋ยวมาเปิดให้พี่น้องเบิ่ง นะครับว่ามันเป็นจั่งใดสีสันมันเป็นตะคือบ่ <laughs> มันสิเป็นขนมบกมันสิเป็นขนมเข่ง นะครับ เดี๋ยว พาไปเบิ่ง อันนี้เฮ็ดอยู่ในห้องแล้วครับห้องน้อยๆนะครับมาจากบ้านแล้วกลับมาจาก หัวจากสวนแล้วได้ใบตรงใบตองมากอะเออพาลูกมาเฮ็ดมาฝึกไป
พอ แบนยัง
นะครับ
พอแบนยัง
ครับแล้วละลูกพ่อพ่อพ่อก่อน พ่อก่อนพ่อก่อน พ่อก่อน
ไม่เป็นไรไปดูไป ก็ไปดูไป
เออใส่ โอเค
ไปดูเขา
โอ้ใส่กัน ลูกน้อยเอา
เอาพอมันใส่หลายเลย
ย่อครับ ครับครับครับ ใส่ใส่หลายๆเด้อใส่บ่หลายมันสิเป็นขนมเข่งเด้อมันก็แป้งข้าวเหนียวคือกัน
ขนมเข่งบ่มี
<laughs> เออ ก็ เนี่ยขนมขนมลาวขนมไทยเฮาครับ
พอตรงนี้มัน
ขนมไทยเฮาครับขนมไทยเฮา ขนมไทยเฮาลูก ขนมไทยเฮาครับนี่ อันนี้ก็ถ้าไปหนึ่งซื้อๆก็เป็นขนมเข่งครับพี่น้องใส่ใบตองห่อคือกันเป็นกลมๆครับ
ฮัลโหลฮัลโหล
เดี๋ยวมาเบิ้ง มาเบิ้ง
เนี่ยกำลังจะถ่ายคลิปอยู่เนี่ย
ทีหนึ่งแล้ว เออมา
ถ่ายคลิปอยู่แสดงหนังอยู่
นี่เด้อ <laughs> นี่ครับมันหนึ่ง
ทำขนมมันนะ
นี่จะว่าซื้อว่า
ขนมหมก
สุกแล้วมั้งนี่สุกแล้วว่านี่เออนิ่มแล้วนิ่มแล้วนิ่มแล้วน่าจะกินได้แล้ว เอามามามาพี่พิงเอาจานมาเดี๋ยวพอเอาจานก่อน เอาจานก่อน พี่น้องมึงแต่ละเนาะสิบ่ฮ้อนสิวะ สิลวกมือบ่เนาะเนาะเดี๋ยว
เอาที่คีบที่คีบ
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาไก่ไฟลูกอย่ามาไก่ไฟ
พี่ผิงเจอจานหนึ่งแม่วางไว้หนึ่ง
อืมบ่บ่ เอาแค่นี้ละไปไปคุณไป เอาแค่นี้ก่อนพี่น้องมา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  <laughs> ไปโชว์ผลงาน <laughs> โอ้ยโชว์ผลงานโชว์ผลงาน เอาเอา เอา อ๋อมาโซ่ผลงานมึงพี่น้องมานี่มาลูกมาทางนี้มานี่มา
มามามา
มาโซ่พี่น้องมึง ส่งพี่น้องทางไกลทางพุ่นต่างประเทศนำ
มาเลยมาเลย
นี่เป็นจังไดหน้าตาเป็นจังได <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยน่ารักสวยสุกแล้วพี่น้องสุกแล
ไปได้แล้ว อยากกิ้น
วนี่
กินนั่ง
ขนมหมกเอาแค่เบิ่งใส่เบิ่งมันจะเป็นขนมเข่งหรือจะเป็น
ก็กิน
ขนมหมกบ้านเฮาแค่ออกมั้ง
พี่ออก
โอ้โห สวยงามสวยงามสุกอ้าวนี่แหละครับพี่น้องขั้นตอนนี่เป็นขนมมกเรียบร้อยแล้วหนึ่งประมาณสิบห้านาทีครับพี่น้องนี่ข้าวเหนียวนี่ นี่ว่าท่านในหนึ่งเมสี่ครับพี่น้องอ่ะจริงๆอ่าครับพี่น้องแค่นี้นะครับเนาะนี่ขนมหมกขอตัวไปส่งกันเลยครับเด้อสวัสดีพี่น้องครับสวัสดีนะติดตามนะครับเด้อถูกใจกดแชร์กดไลค์เด้อนี่ครับเกียรติกระลูกครับขอบคุณครับ
ขอตัวไปซิมก่อนค่ะ ค่ะ